ไปครับเราไปเที่ยวกัน รอบนี้ไปเที่ยวอลิกันเต้สเปนนะคะ พอดีว่าพี่นัทเขามาทำงานนะเราก็บินตามมาเที่ยวด้วยนิดนึงอะไรเงี้ยก็บินประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงได้นะคะ พักที่หนึ่งแล้วก็เราก็กินนอนกินนอนอยู่บนเครื่องแป๊บเดียวก็ถึงนะคะ ไม่นานมาก พอมาถึงสนามบินพี่นัทก็มารับที่สนามบินครับผม feel เหมือนมาด้วยปะ <laughs> เออนั่นแหละเนี่ยพอขับออกจากสนามบินเนี่ยเราก็จะเห็นตามข้างทางนะเนาะแบบสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆบ้านเรานะท้องฟ้าสดใสแดดดี แต่ว่าบ้านเขาจะลมเย็นกว่าแบบไม่เหนียวอะไรเงี้ยแต่สังเกตพวกภูเขาพวกอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบแห้งๆกว่าแบบต้นไม้แบบต้นไม้สเปนอะแกฉันก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแบบอากาศร้อนอะเออมันก็จะมีความแบบสีเทาๆมีต้นปาล์มมีต้นไม้ที่มันเขาเรียกว่าอะไรไม้อวบน้ำอะแกเออประมาณนั้นอะไรเงี้ยฉันชอบแล้วต้นไม้เขาแปลกดีแล้วก็พอไปถึงก็เข้าโรงแรมไปก่อนนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวอาบน้ำให้มันแบบสดชื่นนิดนึงแล้วก็ออกไปกินข้าวกัน ร้านนี้พี่นัทพาไปนั่งกินมันอยู่ร้านเป็นร้านริมทะเลนะคะ ก็แบบอาหารก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองของเขานะคะ ก็จะมีไอตัวปาเอล่านะคะข้าวผัดสเปนอะที่แบบสีเหลืองๆอะใส่พวกปลาหมึกใส่หอยอะไรลงไป แล้วก็มีพริกสเปนทอดโรยเกลือ แล้วก็บีบเลมอนนิดนึงแซ่บฉันชอบมากฉันชอบอันนี้มากพริกสเปนอะมันอร่อยมากมันไม่เผ็ดนะมันก็จะแบบรสชาติแบบเหมือนผักที่มีแบบมีกลิ่นพริกนิดนึงอะไรเงี้ยฉันชอบกินมากแล้วก็มีสลัดมะเขือเทศกับเอมอสซาเรลล่าชีสนะคะก็อร่อยดีอิ่มท้องก็พอกินเสร็จก็เดินเล่นแถวนั้นค่ะเดินดูหาดดูผู้คนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
หาสมบัติอยู่ เขาใช้เครื่องเหรอ
ใช่ใช่นี่ไว้
อ๋อ นี่ไง
เคยคุยกับเขา
แกเคยคุยกับเขาด้วยเหรอ
เคยคุยกับเขายืนคุยกับเขา เขาจะอยู่อย่างนี้เย็นๆเลย
<laughs> โอ้ยชิลจัด
คนเขาเล่นน้ำกันเยอะมากพอดีว่าอย่างที่บอกมันมีเทศกาลเนอะช่วงนี้คนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะคะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าไม่ได้มาช่วงเทศกาลคนจะเยอะขนาดนี้ไหมอ่ะเออแต่ว่าพอตอนที่เดินเล่นน่ะก็จะเจอแบบต้นไม้แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมองกลับไปตรงทะเลก็แบบเห็นผู้คนกับภูเขาแล้วก็ตึกก็เออได้ feel ดีนะแบบสวยดีอะแกแบบเดินเล่นเพลินตามากสีน้ำทะเลที่นี่เขาก็สวยมากเลยนะคะแบบว่าเออไล่สีเลยแบบฟ้าน้ำเงินอะไรเงี้ยเออท้องฟ้าสดใสกับอากาศนั่นแหละไม่ร้อนก็เลยรู้สึกว่าเออเดินได้เรื่อยๆเลยค่ะตอนกลางวันแต่มันก็จะแสบตานิดนึงแค่ว่ามันไม่ร้อนเหมือนบ้านเราอย่างบ้านเราลมมันจะร้อนด้วยเนาะแต่บ้านเขาคือลมเย็นเหมือนลมหนาวอะไรเงี้ยมันก็จะเดินสบายๆหน่อยเสร็จจากตรงทะเลก็เดินไปกันต่อครับผมอันนี้ก็เดินเข้าไปในเมืองไปดูพวกไอ้ประติมากรรมที่เขาทำกันไว้แกมันสวยมากเว้ยสวยทุกชิ้นคือมันจะมีอยู่ทั่วๆเมืองเลยนะคะไม่ได้มีแค่จุดเดียวคือจะมีหลายจุดรอบๆเมืองเลยคือเดินไปตรงไหนก็จะเจอเรื่อยๆเลยค่ะคือชิ้นหนึ่งอ่ะมันใหญ่มากเลยนะขนาดใหญ่มากและ detail คือดีแบบสีสวยรายละเอียดหน้าการตกแต่งคือทุกอย่างมันแบบมันสวยมากแต่ว่าสุดท้ายเขาก็จะเผานะคะน่าจะเป็นคืนพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็คือน่าจะเป็นเป็นเผาแบบเผาตรงหน้าชายหาดก่อนจะเป็นการเผาของของผู้คนในเมืองอะไรเงี้ยก็คือเทศกาลเนี้ยมันชื่อว่าซานฮวนนะคะซึ่งจริงๆกับฟ้าไม่รู้นะคะตอนจะมาก็คือก็ตั้งใจจะมาหาพี่นัทเฉยๆไม่รู้ว่ามันมีเทศกาลพอดีก็ถือว่าแบบเออโชคดีมากก็เลยไปหาข้อมูลมานิดหน่อยว่าเออมันคือเทศกาลเกี่ยวกับเป็นการแบบเฉลิมฉลองเพื่อต้อนรับช่วงซัมเมอร์นะคะแล้วก็เหมือนเป็นการแบบ tribute ให้กับไฟอ่ะแกเออก็จะเป็นการเผาอะไรเงี้ยเผาของเผาสิ่งต่างๆอะไรที่ไม่ดีแล้วก็เป็นการแบบก้าวข้ามอดีตไปอะไรเงี้ยแบบเริ่มต้นซัมเมอร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยแกก็คือแบบเมืองก็จะคึกครื้นมากทุกคนก็จะมาเดินมาดูมาถ่ายรูปงานประติมากรรมอะไรเงี้ย
มันใหญ่มากด้วยนะเสียดายอะแต่ว่าก็เข้าใจมันเป็นแบบเป็นปกติของที่นี่เออก็อยากเผาอะสร้างขึ้นมาเผา ร้อนละเริ่มร้อนละตอนนี้อากาศก็เหมือนเมืองไทยค่ะแต่ลมเย็นกว่า
บอกตัวสามรอบเลย ยูทูบเบอร์ไม่ไปเลย
<laughs> ขอถ่ายขอพูดก่อนดิต้องอธิบายเขาก่อนดิ
เออเออโอเคอ่ะ
เออฉันก็เดินไปเรื่อยๆเพลินๆมากเลยโซนที่เดินอ่ะมันก็จะเป็นโซนใกล้ๆโรงแรมใช่ไหมคะอันนี้ก็โชคดีมากมันใกล้โรงแรมแล้วก็มีแบบสิ่งก่อสร้างมีสิ่งประติมากรรมอะไรเงี้ยสวยๆเต็มเลยทั่วเมืองเลยค่ะแล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็จะเจอโบสถ์เจอแบบคือมันความเทศกาลอะเนอะแกมันก็จะมีร้านมีซุ้มของอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยคือเราถ่ายมาให้ดูหลายอันเลยไอตัวที่มันเป็นแบบประติมากรรมสวยๆนะคะคือแบบทุกอันก็จะมี detail ของตัวเองมี character ของตัวเองไม่ได้ซ้ำกันนะคะคือมันก็แบบเออมันเพลินอะเออมันเพลินมากเดินดูเพลินสุดๆ
ตกใจนึกว่าคนจริง สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรกันครับ
ตกใจแบบกล้องเจอเฮ้อ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเอา
เข้ากูอีกแล้ว
<laughs> ตอนกลางคืนน่าจะน่ากลัวอยู่นะแก
ก็ฉันก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าไปตรงโซนโอทาวค่ะมันก็จะเป็นแบบเหมือนบ้านเก่าๆ feel แบบถ้าจะเทียบกับเมืองไทยก็เหมือนแบบเมืองภูเก็ตเมืองเก่าอะไรป่ะเออไม่รู้จะเทียบยังไงเหมือนกันแต่ว่าเออบ้านเขามันก็จะมี character ของเขาชัดเจนเลยฉันชอบต้นไม้มากเลย
มองมุมนี้เหมือนแตงกวาดอง
กับพวกแบบผนังบ้านเขาอะเขาจะมีการแบบมันก็เป็นกราฟฟิตี้แบบไปขีดเขียนมือบอนนะนะแต่ว่าฉันชอบเพราะว่ามันแบบมันมันเซอร์ดีมันเท่ดีแล้วก็พวกกระเบื้องการจัดเรียงกระเบื้องต่างๆของเขามันแบบมันเซอร์อะแกมันน่ารักแล้วก็ detail กระเบื้องเขาน่ารักมาก
นี่เดี๋ยวมาร้านนี้แต่วันนี้เขาปิดเพราะว่ามีเทศกาลร้านเท่มาก ดู เท่ไปซะทุกอย่างได้ยังไง
ผมมาดู ผมดูนี้ไว้ให้ผม
ออสเทล
แต่ละบ้านคือไม่เหมือนกันเลยมี character ของตัวเองแบบสุดเดี่ยแบบมันดีเดินดูเพลินมากนี่ถ่ายมาให้ดูเยอะมากเลยว่าแบบเออมันมีหลากหลายมากอะไรเงี้ยแต่ละทางเดินที่เดินไปก็แบบเพลินมากอะไรเงี้ยอืมน่ารักฉันชอบมาก
เมื่อกี้เข้าห้องไปรอบหนึ่งแล้วเพราะว่ากินอิ่มแล้วก็ง่วงแล้วเขาก็ยังไม่เริ่มกันตอนนี้กี่โมงนะพี่นัทสองทุ่ม
อืม สองทุ่มสี่สิบ
ก็ยังไม่ยังไม่มืดเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกคือเขาจะเริ่มตอนฟ้ามืดซึ่งที่เนี่ยฟ้ามืดประมาณแบบสี่ทุ่มได้ไหม สี่ห้าทุ่มเออเขาถึงจะเริ่มจัดเริ่มจุดไฟกันนั่นแหละค่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนกับเพื่อนๆพี่นัทเฮ้ยแกแกแกเต็มกระจกเลย
อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะสองทุ่มแล้วก็ยังสว่างอยู่แล้วดูผู้คนเยอะมากคือตอนกลางคืนน่ะคนเยอะมากจะนับว่าตอนกลางคืนก็ไม่ได้เพราะมันยังสว่างอยู่แต่ว่านั่นแหละค่ะคนก็จะออกมารอดูขบวนพาเหรดดูแบบเขามาทำอะไรกันมาปาร์ตี้มาสังสรรค์ข้างนอกกันอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็น festival จริงๆอะคือทั้งเมืองเป็น festival คือมันแบบสุดมากนะคนเยอะมากๆแล้วก็มีอะไรให้ดูแบบตลอดเวลาตลอดทางมีการเต้นการโชว์มีขบวนพาเหรดมีแบบผู้คนทำนู่นทำนี่กันแบบเยอะแยะไปหมดเลยจังหวะนั้นเราก็ไปหาข้าวกิน
ร้านเวอร์มาก
ต้องต้องขายบ้านกินข้าว
เอออันนี้คือแบบเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เพื่อนพี่นาจองก็คือแบบร้านเวอร์มากนั่งแบบนั่งอยู่ตรงขบวน
เราสั่งมาเป็นเอ่อแซลมอนนะคะมันเป็นแบบแซลมอน fillet เหรอไม่รู้เรียกว่าอะไรอะคือมันเป็นแบบห่อมาในถุงพลาสติกแบบนั้นนะแกแต่ว่าอร่อยมากนะโคตรๆแล้วของพี่นัทสั่งมาเป็น lamb มั้งแล้วก็เออหน้าตาดีอะ
โอ้
กินข้าวเสร็จก็ออกไปตรงหน้าหาดกันค่ะ คือเราเข้าใจผิดเองนึกว่าเขาจะเผาวันนี้ทั้งหมดเลย แต่ว่าวันนี้เป็นการเผาตรงหน้าหาดนะคะ ที่แบบผู้คนเขาก็จะเอาของมาเผากันตรงนี้ แล้วก็จะกระโดดข้ามกองไฟ แต่ว่าถ่ายจังหวะนั้นมาไม่ทันก็คนก็จะโดดข้ามกองไฟเหมือนเป็นการก้าวข้ามอย่างที่เล่าให้ฟังอะ เออ ก็เจ๋งดี คนเยอะมากเลยนะตรงหน้าหาด คือเหมือนเขามาทำพิธีกรรม <laughs> เออ แต่ว่าเจ๋งดี แล้วพระอาจารย์นะเป็นสีแดงแกวันนี้ ไม่รู้ในกล้องเห็นชัดไหม แต่ว่าของจริงคือพระจันทร์ดวงใหญ่มาก แล้วก็เป็นสีแดง คือเจ๋งดี
และนั่นคือพระจันทร์จริงเหรอวะ สีแดงเลยนะ
เอ้ยพระจันทร์เถื่อนมากเลยวะ
พระจันทร์เถื่อนจริง
พระจันทร์ที่ไหนก็ไม่สวยเท่าวัชรพล
พระจันทร์ที่นี่เป็นสีแดง
คืนนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่มีอะไร กุ้มกลิ่มกุ้มกลิ่มเบาๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกัน โอเค มาต่อกันเช้าวันนี้ก็กินข้าวที่โรงแรมนะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ ก็โปรตีนกับแป้งล้วน <laughs> แทบจะไม่ค่อยมีผักให้กินเท่าไหร่ แต่ว่าก็ต้องกินเอาอยู่ท้องกินอิ่มนะคะ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะทุกคน กินข้าวเช้าเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็ออกไปเดินตรงทะเลค่ะ สังเกตนะ คนหายไปหมดเลย คือช่วงเวลาเช้ากลางวันเนี่ยไม่มีคนเลย เย็นๆก็ยังไม่ค่อยมี มีอีกทีตอนกลางคืนเลยที่แบบมันสองทุ่มแล้วแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกนั่นแหละ ตอนนี้ก็จะเงียบๆ มึงก็จะสงบก็ไปนั่งเล่นตรงท่าเรือค่ะ ก็จะเห็นเรือเห็นน้ำท้องฟ้าวันนี้ท้องฟ้าครึ้มๆแปลกๆ แต่ว่าก็สงบดีนะคะ ผู้คนแบบแทบไม่มีเลย เขาน่าจะนอนกันอยู่ตอนนี้
มานั่งตรงท่าเรือ ก็วันนี้ไม่น่าทำอะไรเยอะ เพราะว่าร้านค้าปิดหมดเลย คือจะว่าโชคดีก็โชคดี แต่ว่า <laughs> โชคร้ายก็โชคร้าย คืออยากไปเดินร้านค้าด้วยแต่ร้านค้าปิดหมดเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาล แต่ว่าคืนนี้ก็จะเห็นการจุดไฟเผายิ่งใหญ่อลังการ
หรือเปล่า
เออหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าคืนนี้ แล้วก็ขบวนพาเหรดก็เหมือนจะมีทุกวัน คือต้องเล่าก่อนว่าตอนอยู่ตอนกลางวันอะแล้วพอช่วงกลางคืนก็วุ่นวายแบบมันวุ่นวายมากแบบคนเยอะมากเนี่ย ตอนนี้ก็คือแบบดูดิ เงียบโล่งแบบดี เพราะมันเช้า คืนนี้ก็น่าจะคึกคักเหมือนเดิม ก็แปลกดีเหมือนกัน <laughs> ไม่เคย ไม่เคยมาอะไรอย่างงี้ feel กีฬาสีโรงเรียนที่แบบสเกลใหญ่
พูดคิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้านอยากกลับแล้ว
แล้วครับตั้งแต่มาแล้ว
<laughs>
เซ็ง
พี่นัทซวยมากมาถึงก็คือกระเป๋าหาย ขากลับก็ยังไม่ได้กระเป๋ากลับด้วยปะหายทั้งไปทั้งกลับอะเพิ่งได้คืนเนี่ยรอบเนี่ยอย่างซวย
เออ ฉันก็ออกมาเดินย่อยเดินอะไรก็เดินดูเมืองเดินดูอะไรไป แล้วก็พอเสร็จก็เข้ามานั่งในที่พักแล้วค่ะ
ดูสะพานลอยบ้านเขา นี่เราเดินเดินบนอันนี้ กลับไปฝั่งนู้น แล้วก็กลับไปที่พัก อยู่ในห้องแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็รอเวลา เพราะว่ามันเป็นช่วงแบบบ่ายๆเที่ยงเที่ยงพอดี มันยังไม่ไม่ค่อยน่าออกไปเดินเท่าไหร่ ถ้าดูเนี่ยวิวจากห้องพักเห็นไหม คือเมื่อวานก็คืออย่างที่เห็นอะขบวนแห่แบบเถื่อนมาก แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีคนแล้ว ก็คนก็น้อยมากๆแล้วนะคะ เวลานี้จริงๆออกไปเดินก็น่าจะชิวๆดี แต่ว่ามันน่าจะร้อนมาก เดี๋ยวว่าจะออกไปหาอะไรกินสักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้พี่นัทลงไปออกกำลังกายข้างล่างที่โรงแรมพอดีเขามียิมข้างล่างนะ แต่ว่าเราก็นอนเปื่อยนั่งทำคลิปนะ <laughs> นั่งแบบเรียงคลิปจะได้แบบเอาให้ทุกคนดูไวๆ นั่นแหละครับ เดี๋ยวออกไปกินข้าวกันเนาะ ตอนนี้ฉันก็คิดว่าอาจจะลง เอ้ย ลงไปหาพี่นัทนิดนึงดีกว่า ไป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  ถ่ายส่งการบ้าน
ทำงานบ้าน
<laughs> กลับมาห้องอีกรอบ กลับมาอีกรอบเพราะอะไร เห็นแล้วรู้สึกผิด ก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดลงไปอาจจะเล่นโยคะเดินเบาๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กินเยอะกินหนักมากจริงๆ เดี๋ยวออกนิดนึง ไหนๆก็มียิมข้างล่างแล้ว มันมี mat มีอะไรให้ใช้ด้วย ตอนแรกนึกว่ามันแบบไม่ค่อยมีของให้เล่น แต่ว่ามันมีของให้ใช้อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวลงไปออกกำลังกายสักเล็กน้อยครับทุกคน ไปเปลี่ยนชุดก่อน
คนที่นี่เขาขี้เขาไม่ล็อกประตูกันหรอ
หรอ
ทุกที่ไม่มีใครเปิดกรอบประตู
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ยมันเลย โอเคกินขนมได้
เล่นสามเซตแดกขนมสองเซต
<laughs> ที่เล่นไปทั้งหมดอะเพื่อชดเชยเฉยๆ ไม่ได้ช่วยอะไร เดี๋ยวไปกินร้านเดิมตรงริมทะเล เพราะว่าร้านนั้นก็เร็วด้วยเขาทำเร็วแล้วก็อาหารอร่อยนะครับผมอุ๊ยอ๋อยังค่ะโน้ อืม คนเยอะแล้วนะเอาจริง เวลานี้ และน้ำที่ต้องกินทุกครั้งคือ sparkling กับเลมอน คือทุกที่อ่ะ อันนี้คือแบบเหมือนน้ำเปล่าเขาอะแต่อร่อยนะสดชื่น
I'll try. And we will finish everything with like feast.
กินเสร็จแล้วกลับห้อง <laughs> กินเสร็จแล้วก็กลับห้องค่ะ มันร้อนอยู่ตอนนี้มันร้อน มันมันแรงเกินมันแรงเกินเดี๋ยวออกมาอีกทีตอนกลางคืน กลางคืนที่ไม่มืด ไม่เป็นอันทำอะไรหรอกนะ มาที่เนี่ยนอนอยู่ห้องอ่านการ์ตูนดูหนัง แล้วก็ค่อยออกไปเดินตอนกลางคืน เพราะว่ากลางวันร้อนเกิน นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้เงียบนะแก วันนี้เงียบกว่าเมื่อวานอีกทำไมวะ
เขายังไม่ตื่นเพิ่งชาร์จอยู่
เขายังไม่ตื่นกันใช่ไหม ตอนนี้แต่ตอนนี้มันสี่โมงแล้วนะ กะว่าคืนนี้ก็รอดูไฟนั่นแหละครับ เสร็จจากไฟก็ไม่น่าได้ทำอะไรวันนี้คือรอรอดูไฟอย่างเดียว รอเขาเผาอย่างเดียวเลย ประมาณนี้ครับผม รอมืดก่อนนะ ตอนนี้ก็ไม่ทำอะไรพี่นัทหาอะไรดูไปเรื่อยพี่นัทดูหนังจนหมดหมดครั้งแล้ว มีคนบอกว่าอยากให้ดู เอ้ย อยากดูคลิปนานๆ แล้วผมก็แบบไม่รู้ผมจะถ่ายอะไร เขาก็บอกว่ายกกล้องขึ้นมาเรื่อยๆ ยกขึ้นมาตลอด
เมื่อยใจห่า
ไม่แต่คือผมก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเนี่ย ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ผมก็แค่แบบเออยกกล้องขึ้นมา ตอนนี้ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ อยู่ห้องเฉยๆ คือพอดีที่พักมันอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวด้วยมันเลยแบบค่อนข้างเอ้ยแกจะไปดูแว่นปะ
ไม่ไปแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่ไปแล้วขี้เกียจแล้วไหนรีวิวหน่อยนี้มาอยู่ที่นี่แกมาอยู่ไปสองอาทิตย์ได้แล้วปะรีวิวสิ
ผมอะคิดถึงบ้านอะทุกวันเลย <laughs>
ทำไมหน้าตามันประหลาดประหลาด
นั่นน่ะสิ
พี่นัทหาหาจออยู่พี่นัทเป็นคนเลือกของนานมากทุกคน คืออย่างตอนฟ้าสั่งคอมใช่ไหมกับพี่เปาไอ
อืม
have ซี พี ยู เขาก็แบบเอออันรุ่นไหนก็ได้พี่เอาดีๆ เลือกแค่เคสอย่างเดียวที่เหลือให้เขาจัดการให้หมดเลย เพราะว่าเราไม่รู้เรื่อง บอกเขาว่าต้องการเล่นเกมตัดต่อแล้วก็ stream อะไรเงี้ยก็บอกเขาแค่นั้นเขาก็จัดมาให้ฟ้าก็โอเคเอาเลยเคสสวยพอจบ
อืม อืม
แต่พี่นัทอะเลือกเองทุกอย่างทุกชิ้นแล้วก็คอยถามเขาว่าอันไหนได้ไหมได้ไม่ได้ยังไง จนตอนนี้ประมาณสองอาทิตย์แล้วยังเลือกไม่เสร็จเลย
สี่สามสองหนึ่งวัน
เออกินข้าวแล้วก็ง่วง คือถ้าช่วงไหนที่ไม่ได้ถ่ายคือทำอะไรอย่างเงี้ยแหละเอาจริงทำอะไรไปเรื่อยนอนเปื่อยๆไปเรื่อยเพราะพี่นัทไม่ค่อยชอบเดินหรอกถ้าเกิดถ้าเกิดฟ้าไม่มาพี่นัทก็จะอยู่อย่างงี้อยู่ห้อง
ใช่
แล้วก็ต้มโจ๊กกินในห้อง <laughs> ต้มโจ๊กมาทั้งชีวิต
ผมอะรอดได้จนถึงทุกวันเนี้ยเพราะว่าไอ้นี่ของพี่เบนกับมิเชล
พี่เบนให้โจ๊กมาพี่เบนกับมิเชลให้โจ๊กมานางก็ต้มใส่แก้วแล้วก็ล้างกินในห้องอย่างเศร้าอ่ะไม่แต่ว่ามันคือมันคือความแบบไอ้นี่ด้วยพี่นัทไม่ได้ชอบแบบ feel เทศกาลอะไรอย่างงี้อยู่แล้วด้วยไงแต่ดันมาอยู่ช่วงที่มันมีเทศกาล
อืมมันเสียงดัง
ก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหนคือมันเมืองมันไม่ได้เงียบขนาดแบบขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะจริงๆเมืองน่าจะเงียบนะด้วยความที่แบบมันก็เป็นแบบต่างจังหวัดเนาะมันก็ไกลอยู่อะไรเงี้ยแต่พอดีมันมีเทศกาลที่ซึ่งจัดแค่ปีละครั้งมันเลยแบบวุ่นวาย
แกคุยเก่งเหมือนกันนะ
ผมก็คุยไปเรื่อยผมพูดไปเรื่อยอะผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนึกอะไรออกก็ชวนคุยนี่ครับ
<laughs> นี่สวยไหม แต่แพงจัง
ทำไมแพงขนาดนั้นนะแล้วคือพี่นัทอะจะละเอียดกับเรื่องอะไรพวกนี้เว้ยคอมเคิมอะไรอุปกรณ์ทำงานอะเยอะแยะแบบละเอียด detail ไปหมดแต่ถ้าเป็นเรื่องอะไรที่เป็นแบบอย่างอื่นๆรอบๆตัวก็จะไม่เสื้อฟรีก็ได้ขอเพื่อนมาคือกระเป๋าตังค์อันล่าสุดที่พี่นัทใช้อะก็คืออันที่ไม่เคยหายเลยเป็นกระเป๋าตังค์เหี่ยวๆเก่าๆขาดๆลุยๆมันไม่เคยหายไปไหนเว้ยอยู่กับพี่นัทมาโดยตลอดจนล่าสุดอะมันเข้าเครื่องปั่นไปแล้วมันก็ได้ทำการแบบสละชีวิตไปเรียบร้อยเนอะแบบใช้ไม่ได้แล้วจริงๆคือยับแบบเหมือนเอามือมาขยำกระดาษอย่างนั้นนะคือสภาพเป็นอย่างนั้นคือใช้ไม่ได้แล้วจริงๆนางถึงยอมบอกลาน้องไปนะคะตอนนี้กำลังหากระเป๋าตังค์ใหม่อยู่ซึ่งก็ยังไม่ซื้อเพราะอะไรเพราะเรื่องมากอุ้ยทำไมเล่นไปผมพูดมาเก้านาทีแล้วจะบ้าเหรอ
ไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับความยาวคลิปนี้
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวออกไปเดินเล่นข้างนอกนะทุกคนเดี๋ยวไปด้วยกัน เสร็จแล้ว ขณะนี้เวลาหกโมง เราดูแดด แดดหกโมงประมาณนี้ทุกคน วันนี้วันนี้คือไม่มีขบวนเดินแล้วตรงเนี้ยจำได้ไหมเมื่อวานแต่ว่าเขาเริ่มตั้งกล้องตั้งอะไรแล้วเพราะว่าน่าจะถ่ายสิ่งนี้แหละคืนนี้โอ้ my god ไหนจะไปทำอะไรสัมภาษณ์อะไร
อยากออกทีวีสเปน
อยากออกทีวีสเปน
อยากกินน้ำผลไม้
เอออยากกินน้ำเหมือนกันไปไหมนู่นนะ
ซื้อน้ำส้ม
ไปซื้อน้ำกินก่อนแล้วกันร้านนั้นร้านนั้น ยังไม่ทันกินก็ละลายแล้วมึงเอ้ย อุ้ยมีตรงนี้ด้วยนะครับผมอันเนี้ยแน่ๆโดนแน่ๆ โอ้ เต็มเลยอะ จบที่อาหารไทย <laughs> ไม่ได้กินนานแค่ไหนแล้วคะ
นางจงปกไทยมากได้แล้ว กาบังคงสเปง
<laughs> สปริงอะไรสปริงแบบใด อืม
แบบนี้อร่อยเหรอ
อร่อย ล่าสุดยืนตีพุงตัวเองครับผม ไม่มีอะไรทำจัด
เฮ้ยมันไปเชื่อมกับโอทาว
อ๋อที่เราเดินเมื่อวานใช่ไหม
อันนั้นคือที่เราเดิน
เราก็เดินไปเดินไปอย่างไม่มีจุดหมายเพราะว่าร้านปิด แต่อยากหาร้านที่มันมีอะไรขายหน่อย นี่ทุกคนได้ยินเสียงแบบเมื่อกี้ปะแบบเหมือนระเบิดกลางเมืองตลอดเวลาคือช่วงเนี้ยมันก็จะมีเสียงระเบิดอย่างเงี้ยทั้งวันทุกที่ทั้งวันบางทีแบบก็ดังมากๆด้วยช่วงแรกๆมา
เมื่อกี้ตื่นมาคิดว่าแบบ
เออ
ตรุษจีนเปล่าวะ
เออเหมือนบ้านเขาอะถ้าบ้านแบบเป็นจีนก็เป็นแบบจุดประทัดใช่ไหมบ้านเขาคือทำอย่างเงี้ยเป็นพลุเป็นอะไรไม่รู้อะเสียงดังมากตอนแรกๆตกใจหลังๆชินแล้วนกยังไม่ตกใจอะคิดดู
เฮ้ย เฮ้ยก็หลอกกันเลย
<laughs> ฟันออกค่ะฟันออก
ฮะ
เก็บฟันหน่อยเก็บฟันหน่อย
ควันหรือฟัน
โอ๊ยฟันฟัน
อ๋อ
ตั้งใจเดินไปต่อแหละเพราะว่าจะไป grocery Asian เขาคิดว่าถ้าเกิดกินข้าวที่นี่ทุกวันอะ หมดไม่น่าเหลือ
ขายเราจะก็ขายบ้านขายทองขายรถ
เออ <laughs> ขายบ้านเลยเหรอมันแต่ค่าอาหารมันโหดอยู่อาจจะเพอช่วงเทศกาลนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเดินไป grocery กันเพราะว่า
เชี่ยมีไส้
ต้องเตรียมตัวเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่น นี่ทุกคนเห็นต้นไม้ข้างหลังไหมต้นไม้ข้างหลังนั้นอะมันใหญ่มากเลยด้วยมันใหญ่แบบใหญ่เท่าตึกอะดูดีเทียบกับสเกลคนคือต้นเนี้ย เนี่ยมีหลายอย่างให้โฟกัสมากตอนนี้ ลูกโป่งก็น่ารัก น่ารัก ใหญ่มาก แบบใหญ่สุด
การสร้างไม้ค้ำ
ๆไม้ค้ำคือค้ำตึกแล้วอะต้องมีไม้ค้ำแบบเป็นเสาเหล็กเถื่อนจัด ต้นไม้โคตรใหญ่ เมื่อคุณเขาเจอตึกที่เขาชอบ เขาก็จะถ่ายเก็บไว้ดู อะไรนั่นน่ะ อะไรนั่นน่ะ ชอบไหม
ปราสาทเหมือนครัวซอง
<laughs> เหมือนครัวซองจริงหน้าตาประหลาดสุดๆตามหาสิ่งนี้ครับผม เราจะต้องซื้อมาม่ากินให้ได้ แบบว่าถูกต้อง ถูกต้องทุกอย่าง มีทุกอย่างที่คุณคิดถึง ไหนว่ามาซื้อนิดหน่อยซื้อกินนิดหน่อยอะไรโหร้านดูดีมากนะแกเอาจริงร้านดูดีแบบสุดๆอะ โคตรปังเพราะว่าเราจำเป็นต้องประทังชีวิตด้วยแบบรสชาติเจ้มจนตามฉบับคนเอเชียกูติดผงชูรสกูว่า โอ้โห เอาตะกร้าไปไหนล่ะ
เชื่อแล้วตอนแรกนึกว่าไม่มีอะไรกิน
เอา ตึกนี้สวยจัง อย่าดูมีทง detail อะไรตอนนี้ว่างจัดเดินดูตึกเล่นนะโหดู โคตรเท่อะ เจออีกจุดนึง น่ารักจังสีน่ารักน่ารัก พี่นัทบอกตรงนี้มีแต่เห็ดถนนเห็ดแล้วมันจะมีแต่เห็ดเหรอแถวเนี้ยโอ้ เอ้ยเฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยน่ารักอ่ะ ถนนเห็ด น่ารักอ่ะ แล้วเส้นนี้ก็จะมีแต่ร้านค้าหรือเปล่าแบบร้านค้าร้านขนมแบบเนี่ย แต่มันก็แบบก็น่าสนใจดีนะดูแบบเดินได้เพลินๆนะ
สวัสดีแชท
สวัสดีแชท อันนี้ไม่มีแชทไงอันนี้ต้องรอเขามาคอมเมนต์
แต่ถ้าเกิดผมเปิดช่องแล้วก็ฟ้า ษริกาสั่นสะเทือนแน่นอนพูดมาสี่ปีแล้ว
<laughs> ไม่เห็นเปิดสักทีถึงห้องแล้วนี่เราเข้าห้องครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยแกสามปะ
ยี่สิบห้า
สี่ <laughs> เดินข้างนอกได้แป๊บเดียวเข้าห้องอีกแล้วนั่นแหละทุกคนก็อย่างที่เห็นนะคะมันก็มีร้านค้ามีอะไรให้ซื้อแต่ว่าเราไม่ได้แบบไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษมันมีร้านที่เราอยากได้แต่มันยังไม่เปิดวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเดินดูคือเรามีร้านที่เราเล็งไว้อยู่แล้วเนอะว่าเราก็เลยแบบเออเก็บเงินไว้ซื้อสิ่งนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปซื้อ grocery Asian มาเพราะว่าอยากกิน <laughs> อยากกินมาม่าอยากกินขนมก็ประมาณนี้ค่ะรอทีเดียวตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มคิดว่าตอนนี้น่าจะเตรียมตัวแหละแกเตรียมมีตำรวจมี ambulance มีรถดับเพลิง
เนี่ยกูงงไปหมดละ
<laughs> เทศกาลแบบใดวะตอนนี้พี่นัทคือความซวยคือกองถ่ายของพี่นัทอะก็เหมือนจะโดนเลื่อนไปเรื่อยๆด้วยเหตุผลหลายๆประการแบบไม่มีกำหนดและอาจจะต้องได้กลับโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไร <laughs> อุ้ยฝนตก
เยี่ยมไม่มีไฟด้วย
อย่าบอกนะว่าไม่มีไฟคืนนี้เอ้าฝนตกจริง
ผมว่าเดี๋ยวเราออกมาอีกทีตอนห้าทุ่ม
เออเออเราออกมาสักห้าทุ่มก็ได้เราไปนั่งเศร้าอยู่ในห้องก่อนก็ได้ไปกลับห้องรอบที่สี่ที่ห้าของวัน ดูดิ
มันไม่เห็นนะ
มันไม่เห็นนะเห็นแต่คนเดินไปเดินมา
เปิด ยุง
เฮ้ยแต่คนเขามาออกกันแล้วว่ะแก คือตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแต่ว่ามันเริ่ม midnight แล้วตอนนี้เหมือนคนก็เริ่มไปออคนเริ่มไปออตรงจุดที่มันจะมองเห็นแล้วนี่จากหน้าห้องเราเนี่ยคนเขาเริ่มไปกันแล้วเว้ย คือถ้าเราไปช้าเราจะไม่เห็นปะวะ แล้วสุดท้ายเราก็เดินออกไปประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะไปยืนรอคือเราไม่ได้ไปรอตรงอันที่เป็นแบบตรงกลางพลาซ่านะเราไปยืนรอตรงแบบอันที่อยู่ข้างนอกเมืองนิดนึงไม่ใช่นอกเมืองเออออกแบบขอบๆนิดนึงอะไรก็จะมีแบบชิ้นใหญ่ๆอยู่อีกชิ้นนึงอะไรเงี้ยก็รอตรงนั้นเพราะว่าอยากเห็นมันจะมีเหมือนแบบเป็นพลุที่แบบจุดเริ่มงานนะทุกคนคือเขาจะจุดจากตรงกลางภูเขาของอาริกันเต้นะคะก็จะแบบมันก็จะแบบเหมือนต้นไม้ใหญ่ๆต้นไม้พลุใหญ่ๆแล้วแบบกระจายเต็มท้องฟ้าคือมันเต็มท้องฟ้าแบบเต็มตาจริงๆอันนั้นคือเป็นตอนเที่ยงคืนจุดเริ่มงานอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปเริ่มเริ่มเผาจากตรงกลางพลาซ่าก่อนอันที่แบบชิ้นใหญ่สุดนะคะคือเราไม่ได้ไปยืนตรงนั้นแต่ว่ายืนอยู่ไกลๆก็เห็นว่ามันมีควันมีแดงๆคือทุกครั้งที่เขาจะเริ่มจุดเผาอันไหนเขาจะจุดพลุก่อนเหมือนจุดพลุนำปุ๊บแล้วก็ตามด้วยแบบการเผาอะไรแล้วมันก็จะเห็นควันขโมงมีแบบเม็ดๆสีแดงๆไฟๆสักพักหนึ่งก็ยืนรออยู่นานอยู่เหมือนกันประมาณครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงอ่ะเขาก็ออกมาเผาอันที่เรายืนอยู่นะคะก็อลังการงานสร้างร้อนมากร้อนเลยแต่สวยมากของจริงคือแบบโหโคตรสวยอะสนุกดีแล้วก็ทุกคนก็ดูแบบ enjoy ตอนเขาเผาอะไรแบบเจ๋งดี ได้เห็นสักทีทุกคนก็คือเมื่อกี้ก็รอประมาณช่วงนึงเพราะว่าเราไม่ได้ไปยืนตรงอันกลางอันพลาซ่าอันใหญ่สุดก็คือเราเข้าใจว่าแบบเขาน่าจะเผาจากข้างนอกมาข้างในเลยแต่สรุปคือเขาเผาตรงกลางก่อนเสียดายมากอยากเห็นอันใหญ่เหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรก็ได้เห็นอันข้างนอกเมืองนะคะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะตามภาพเลยแล้วพอเขาเผาอะไรเสร็จเขาจะฉีดน้ำให้ทุกคนเพราะมันร้อนมากขนาดเรายืนไกลอะยังรู้สึกเลยว่าแบบมันวาบเข้ามาที่หน้าเนี่ยคนที่ยืนข้างหน้าคงแบบร้อนสุดๆแล้วเขาก็เอาน้ำฉีดไม่ได้ฉีดใส่ตัวไฟนะฉีดใส่คนก่อนทุกคนก็จะตะโกนแบบอ้าวขวาอ้าวขวา <laughs> นั่นแหละ
จะแปลงร่างครับ
จะแปลงร่างเหรอ <laughs> เป็นไรเอาความแมน
ว่าแมน
<laughs> นั่นแหละครับก็ประมาณนี้พอและจุดเดียวพอมากกว่านี้น่าจะเดินไปไม่ได้เพราะคนเยอะมากกว่าจะเดินออกมาจากตรงนั้นได้ก็ใช้เวลาประมาณนึงโอเคไว้เจอกันไปแล้วบ๊ายบาย